จากเรื่องของการวัวกระทิงที่มาขวิดมาทดอนนะครับไปดูเรื่องของ Check In AEC ครับเราตามกันต่อครับกับคุณนีที่การกำลังวันเมื่อวานนี้เราพาไปดูนักธุรกิจของไทยที่ไปดำเนินกิจการในกรุงพนมเปญของกัมพูชาครับวันนี้ไปดูกันต่อครับเรื่องของธุรกิจสิ่งทอและอุปกรณ์ที่เกี่ยวข้องต้องบอกว่าธุรกิจนี้เป็นสิ่งที่แรงงานชาวกัมพูชานั้นถนัดครับจะเป็นอย่างไรไปติดตามพร้อมกันเลยครับ
คุณผู้ชมคะไม่น่าเชื่อเลยนะคะว่าจากไม้แขวนเสื้อเพียงแค่อันเดียวจะสามารถสร้างรายได้ต่อปีในกัมพูชาเนี่ยได้ถึงหลักร้อยล้านเลยทีเดียวนะคะ วันนี้ค่ะเราจะมีอีกหนึ่งภาคธุรกิจไทยค่ะที่จะมาพูดคุยกันถึงความสำเร็จในการดำเนินธุรกิจค่ะ วันนี้เราได้รับเกียรติจากคุณเตชะพลปิยพานิชกุล General Manager จากบริษัท พี เค เฉินผู้จำกัด ที่จะมาให้มุมมองถึงโอกาสในการดำเนินธุรกิจที่กรุงพนมเปญของกัมพูชาโดยเฉพาะเรื่องของไม้แขวนเสื้อนี้ค่ะ สวัสดีค่ะ คุณเตชะพล
สวัสดีครับ
แหมกำลังยุ่งกับการตรวจสอบพอดีเลย
ใช่ครับ
ตอนนี้อยากจะให้พาชมโรงงานหน่อยเพราะว่าเห็นบอกมาว่าก่อนหน้านี้เนี่ยโรงงานเป็นเหมือนทุ่งนากว้างๆเลย แล้วก็เข้ามาขยายธุรกิจที่นี่ได้เนี่ย เริ่มต้นยังไงคะ
ใช่ครับ โรงงานที่เนี่ย พื้นที่ที่เนี่ยก่อนหน้าเนี่ยเป็นทุ่งนานะครับ
ค่ะ
เราเนี่ยบินมาที่นี่เพื่อที่จะมาสำรวจพื้นที่ โรงงานที่เราสร้างอยู่เนี่ยจะไม่ได้ติดถนนใหญ่ และก็จะไม่ค่อยติดกับโรงงานอื่นๆ
ค่ะ
เพราะว่าเราไม่อยากจะแย่ง เอ่อเรื่องแรงงานคนงานกันนะครับ
ค่ะ
เพราะฉะนั้นเราก็เลยมาสร้างอยู่ที่นี่ครับ
ใช้เวลานานไหมคะกว่าจะเข้ามาเปิดที่นี่แล้วต้องใช้งบลงทุนมากไหมคะ
เราเอ่อลงทุนอยู่ประมาณ สามร้อย ล้านบาทนะครับแล้วก็เอ่อใช้เวลาประมาณปีถึง
อืม
สอง ปีเพื่อที่จะสร้างโรงงานนี้นะครับ
ค่ะ
ก่อนที่จะเกิดการดำเนินงาน
อ๋อ แล้วเราจะไปหาแรงงานมามากพอเหรอคะ
เรารู้ว่าเราจะมาขยายที่ประเทศกัมพูชาเนี่ยเราก็ได้เอาเอ่อคนกัมพูชาที่เคยฝึกอบรมไว้ที่ที่ประเทศไทยมาทำที่นี่
ค่ะ
ให้เป็นหัวหน้าให้เขาเข้าใจระบบให้เขาสอนพนักงานใหม่ๆที่รับเข้ามาได้
เรายังไม่ได้ลงรายละเอียดเลยเรื่องของค่าแรงตอนนี้มีการเปลี่ยนแปลงไปยังไงบ้างคะที่นี่
ครับผมอย่างเอ่อล่าสุดเนี่ยครับต้นปีเนี่ยเขาเพิ่งเพิ่มค่าแรงประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากปีที่แล้วเนี่ยอยู่ประมาณ
ค่ะ
หนึ่งร้อยสามสิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับตอนนี้มาอยู่ประมาณ
อืม
หนึ่งร้อยสี่สิบห้า เหรียญดอลลาร์สหรัฐ
ค่ะ
ซึ่งประมาณ สี่พันเก้าร้อย บาทไทยต่อเดือนนะครับผม
โอ้โฮ ในมุมมองของคุณเตชะพลเนี่ยมองธุรกิจการ์เมนต์ในกัมพูชาเป็นยังไงบ้าง
คืออย่างล่าสุดเนี่ยนะครับก็คือมีข่าวที่ว่าจะมี ที พี พี ที่เวียดนามนะครับก็คือส่งออกให้กับประเทศอเมริกา
ค่ะ ค่ะ
นะครับ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ ซึ่งพอ ข่าวเนี้ยออกมาปุ๊บประเทศโรงงานการเมนต์ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็คิดที่จะย้ายฐานการผลิต
แล้วคุณเตชะพลจะรับมือยังไงอะคะมีแผนการรับมือตรงนี้มากน้อยแค่ไหนคะ
คือเรานะครับก็ถึงโรงงานการเมนต์เนี่ยที่ปิดไปส่วนใหญ่เนี่ยอาจจะเป็นเกี่ยวกับโรงงานการเมนต์ที่ส่งออกให้กับประเทศอเมริกา
ค่ะ
นะครับมันก็ยังมีโรงงานการเมนต์บางส่วนที่เปิดใหม่เหมือนกัน
อ๋อ
ซึ่งก็จะเปิดที่ส่งออกไปทางประเทศยุโรปซึ่งประเทศกัมพูชาเนี่ยจะได้ สิทธิพิเศษก็คือส่งออกประเทศยุโรป ศูนย์เปอร์เซ็นต์ แล้วเราก็มีการขยายในด้านการผลิตอย่างอื่นไม่ใช่ว่าเราเราไม่โฟกัสอยู่ที่ไม้แขวนเสื้ออย่างเดียวเราก็จะโฟกัสในพลาสติก
ค่ะ
part ต่างๆเพราะมันใช้กระบวนการในการผลิตแบบเดียวกันการลงทุนที่เนี่ยเหมือนเป็นโอกาสทองนะครับมันเหมือนกับ
ค่ะ
อะไรที่เคยมีอยู่แล้วที่ประเทศไทยที่นี่ยังไม่มีเพราะฉะนั้นเนี่ยนักลงทุนต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาลงทุนได้ไม่ว่าจะมาเปิดบริษัท trading มาขายของหรือว่านำตัวเองเข้ามาแต่อยากจะให้ ศึกษาเรื่องด้านกฎหมายของเขาถ้าเป็นไปได้เนี่ยอาจจะถามคนที่เคยทำอยู่ที่นี่อยู่แล้วก่อนที่จะมาลงทุนอย่างจริงจัง
ก็เป็นมุมมองที่น่าสนใจนะคะของภาคธุรกิจไทยที่เรียกว่าคว้าโอกาสทองที่เข้ามาลงทุนในกรุงพนมเปญของกัมพูชาแห่งนี้วันนี้ต้องขอขอบคุณคุณเตชะพลมากนะคะ
ขอบคุณครับ